อ่าครับผมครับสวัสดีครับผม kunman Game Channel นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Survival Fountain of Youth นะครับผมใน part ที่ หก นะครับมาเดี๋ยวเรามาต่อกับเกมนี้กันต่อเลยดีกว่าครับผมใน part นี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมีภารกิจหลักก็คือเราจะออกเรือสำรวจทะเลกันแต่ว่าก่อนจะออกทะเลเดี๋ยวเราจะไปที่นี่ก่อนนะครับผมเนื่องจากว่าเมื่อ part ที่แล้วผมไปผมหาไม่เจอนะฮะเหมือนกับว่ามันจะอยู่ในป่าใช่ไหมเนี่ยเอออยู่ในป่าครับผมโอเคไม่งั้นมันจะค้างคาใจนะครับผมอ่าเราต้องเก็บไอ้พวก object สำคัญสำคัญนะครับผมเอาให้หมดก่อนเลย ก่อนจะออกเดินทางจะผมว่าผมจะ craft รถเข็นก่อนนะครับผมเอาแบบนี้ดีกว่านี่รถเข็นแบบนี้มันจะมีกล่องด้วยนะครับผมมันจะทำให้เราแบบเก็บของได้มากขึ้นเลยนะโอเคว่าแล้วก็จัดไปครับผมนี่รถเข็นหนึ่งคันเสร็จเรียบร้อยนี่อุ้ยขนของได้ตั้งแปดสิบครับผมอย่างเยอะอ่าวันนี้เราจะเดินทางกันแต่เช้าเลยนะครับนี่บอกแล้วว่าไปอย่างรวดเร็วเฮ้ยโอเค ไปกันเลยดีกว่าอุ้ยโอ้โหมีแหลกๆหน่อยครับผมสงสัยช่วงนี้เฮ้ยเอ้ยบ้านมันเริ่มอลังการนะครับผม มาปึ๊บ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 ในระหว่างทางนี้นะครับผมผมก็จะหาพวกอาหารไปด้วยนะครับผมเพราะว่าการที่เราจะออกเรือนะครับผมเราจะต้องมีอาหารนี่ไงล่ะอาหารหมูน้อย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอเคหมูน้อยครับผมหมูน้อยเฮ้ยมันไปแล้วว่ะโอ้โห ไอ้นี่มันรู้ตัวเร็วมากครับตามไปตามไปครับผมไม่ได้ <laughs> เราต้องเก็บสะสมอาหารนะฮะ อ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ยมีหมูใหญ่เฮ้ยเสียงเสียงเสียงอะไร อันนั้นนั่นโอ้โหเรา เดินผ่านมาได้ยังไงครับผมโคตรจะอันตรายให้ตายเถอะอ่ะเก็บมาครับผมหางกระดิ่งงูเฮ้ออ่าปึ๊บ นี่อ่ะเก็บใส่กล่องไปก่อนนี่โอ้โหได้ของมาโคตรเยอะเลยมีกล้วยแล้ววันนี้เรามีกล้วยกินแล้วอ่าแล้วก็ไปฮะอันนี้ใบตองใช่ไหมเนี่ย อ่ะ ไหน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  เอาหมูใหญ่ไปไหนโอ้ยนี่ไงหมูใหญ่เดี๋ยวต้องจอดรถดีๆก่อนครับผมจอดรถดีๆก่อน อ่าปึ๊บปึ๊บแล้วก็ เก็บได้ไหมเก็บไม่ได้ครับผม มีสัตว์ดุร้ายเราต้องกำจัดหมูก่อนเฮ้หวัดดีเจ้าหมู เอาเปลี่ยนเป็นธนูสิ ธนูอยู่ไหนเอายังไม่ได้ใส่ปาโท นี่ก็ตาย เอาง้างครับผมเอ้ยมันเข้าแล้วเอ้ยโอ้โหมันชนเรามันชนเรา มาเด้ เอ้ยวืดชิบหายแล้วเอ้ยใจเย็นไอ้น้อง ตีโดนอีกดอกหนี หนีละ ไม่รอดโอเคฮะ เรียบร้อย ไหนดูสิ ปึ๊บ มา เก็บมาให้หมดก็ผมลูกธนูเอามาคืนด้วย แล้วก็เราจะเข็นรถเข็นนะครับผมไปใกล้ๆนะฮะ อ่ะปึ๊บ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 แล้วก็ทำการชำแหละซะนี่ไงผมเห็นแล้วฮะตรงนี้มีเป้าหมายอยู่ ปึ๊บอ่าเฮ้ยได้เป็นเส้นเอ็นสัตว์ด้วยว่ะตรงนี้ เฮ้ยหัวหมูเอาไปประดับบ้าน อ่าปุ๊บประมาณนี้แล้วกันกดฟาร์มไปเลยเลเวลสามครับผมเป็นยังไงล่ะแล้วก็อุ๊ยเดินไม่ออกเอามาใส่กล่องก่อนอันนี้เนื้อครับผมเอาไว้กินระหว่างทางตอนที่เราเดินเรือหัวหมูนี่ก็เอาไปประดับบ้านได้นะครับผมเส้นเอ็นสัตว์นี่ก็ เอาไปทำเส้นด้ายได้ครับผมเฮ้ยมันสามารถที่จะทำธนูอีกระดับได้นะ เออไส้หมูนี่จะไปทำอะไรวะเนี่ยแต่ก็เก็บเอาไว้ก่อนเอาไปวิจัยครับผมเฮ้ยเอาธนูพังเหรอ เอ้ยให้ตายเถอะ มันยังมีชิ้นเนื้ออีกนะเนี่ยน่าเสียดายเนี่ยข้างหน้าคือจุดมุ่งหมายนะครับผมที่เราจะต้องไปสำรวจนะฮะใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่นี่หว่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องไปดูก่อนไปดูก่อนครับผมมันคืออะไร อ่าโอ้ย อึ๊บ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 โอ้โหหนักหนักหนัก ให้ตายเถอะ โอ้ยหมูน้อยสวัสดี ไอเนี่ยมันรู้ตัวเร็วมากครับผมหมูน้อยเนี่ย อ่า เฮ้ยตรงนี้เป็นแผ่นศิลาครับผมเราพลาดไปได้เยี่ยงไร เฮ้ยมีอะไรทำก็ผมไปรูปหน้าคนตรงนี้ด้วยนะ เออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งปึ๊บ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  เฮ้ยข้างบนนี่เป็นเฮ้ยเป็นสิ่งก่อสร้างครับผมเอาอีกแล้วไง เป็นสิ่งก่อสร้างที่เรายังไม่เคยมาสำรวจนะเนี่ยตรงเนี้ยอยู่ตรงหลังเขาครับ แต่ผมว่ามันน่าจะไปบรรจบกับไอ้ถ้ำตรงนั้นนั่นแหละเออไม่น่าจะมีอะไรครับผม อ่ะไปไปไปเดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อนครับผมศิลาจารึก เฮ้ยมันต้องมีเงื่อนงำเฮ้ยไอ้หมูน้อยอืมพองาปุ๊บแม่งหนีเลย อ่าเก็บมาก่อนครับผมนี่ไง อ่าปึ๊บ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 ตรงนี้ปะวะ เฮ้ย ไหนล่ะ อุ้ยนี่ไงเจอแล้ว เฮ้ยเป็นแคมป์ครับผมแค่มาอยู่กลางป่าแบบนี้ แล้วมาอยู่ในซอกหินครับผมไม่น่าทำไมมันถึงเล็ดลอดสายตาเราไปได้นะครับผมแล้วก็นี่เป็นบันทึกนะฮะเก็บมาก่อนละกันตอนนี้ อ่า โอ้โหดูสิครับผมมีการฝังศพคนตายด้วยว่ะ เฮ้ย อันนี้ใช่ไหมเนี่ย อ่าใช่ครับผมไอ้เส้นทางตรงนั้นที่เราเห็นนะครับผมมันก็คือ มันก็จะไปบรรจบกับไอ้ถ้ำด้านบนนะครับผมอ่าไอ้ถ้ำหมัดเทพเจ้าดาวเหนือนะฮะ โอ<laughs> เค เออปุ๊บอ่ากล่องใบนี้เก็บได้ไหมเฮ้ยเก็บได้ครับผมแต่ว่า มันเป็นแค่พ็อปครับผมมันย่อยไม่ได้ครับผมเอ๊ะมันน่าจะย่อยได้นะ อืมเอากลับได้ไหม เอากลับไปก็เท่านั้นครับผมหนักตัวเปล่า <laughs> เอ้ยนี่ตำราโอ้โห อ่าปุ๊บ อ้าวเดี๋ยวก่อนอยู่ไหนอะ ไอเราก็ดูตำราคราฟของครับผม อ่าปึ๊บ น่าจะเป็นพวก object สำคัญครับผมอ่าตรงนี้ก็เก็บไม่ได้นะ อ่าจึ๊บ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  อันนี้อะไรอ่ะอันนี้ย่อยได้ครับผมกดคัดได้ อุ้ยนี่มีเถาวัลย์อยู่ โอเคครับผมผมคิดว่าตรงนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละไม่น่าจะมีอะไรมากกว่านี้ละ อ่าโอ้ ใช่เลยครับผมโอเคปะเดี๋ยวเราออกเดินทางดีกว่าครับผมกลับบ้านจะได้ไปเตรียมตัวนะครับผมออกล่องเรือไปสำรวจเกาะอื่นกันดีกว่าเกาะนี้พอละฮะไอ้นี่อะไรเนี่ยกระแป๋ง เฮ้ยว่าจะรีบไปซะหน่อยแต่ก็คาใจอะครับผมอยากจะขึ้นไปสำรวจไงเพราะว่ามันเป็นเส้นทางที่เราแบบยังไม่เคยมาตรงเนี้ย เอาอีกแล้วเสียเวลาอีกแล้วเมื่อไหร่จะได้ออกเรือสักทีเนี่ย <laughs> เฮ้ยทำไงได้ครับผมผมไม่อยากพลาดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะเฮ้ยฝนตกอีกแล้วครับผมรู้ไหมครับผมว่าเกมนี้เนี่ยในขณะที่เราอยู่นอกบ้านแบบนี้นะเว้ยเวลาฝนตกปุ๊บไอ้ถังรองน้ำที่อยู่ในบ้านเราอ่ะมันจะไม่ได้รับน้ำฝน แม่งโคตรขี้โกงอ่ะครับผมเนี่ยถ้าเรากลับไปบ้านเนี่ยเหนื่อยๆแบบนี้ครับผมอยากจะกินน้ำเฮ้ยตายเถอะไปดูที่ถังรองน้ำ <laughs> ไม่มีน้ำฝนสักหยดเลยคือไอ้ถังกรองน้ำผมนะครับผมมันจะได้รับน้ำก็ต่อเมื่อเราต้องอยู่บ้านด้วยนะครับโอ้โหให้ตายเถอะอ่ะ นี่นี่นี่ ขึ้นไปสำรวจครับผมผมอยากรู้ว่ามันจะไปบรรจบกับตรงไหน แต่ถ้าให้เดาก็คงถ้ำนั้นแหละฮะเฮ้ย อาหาของกินเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแวะมารับ <laughs> ตอนนี้อยากจะขึ้นไปดูข้างบนอ่ะตรงนี้เป็นถ้ำว่ะเฮ้ย เป็นเหมืองเป็นเหมืองเหมืองหิน อ่ะไปเลยไปเลยขึ้นไปขึ้นไปครับผม อ่าเอ้ยนี่ไงจริงด้วยครับผมเนี่ยมันมาบรรจบกับถ้ำตรงนี้ฮะ นี่ไง เฮ้ยแล้วก็จะไปโผล่ นู่นไง ตรงหน้าผาตรงอินเซียครับผมโอ้ตายแล้วคือใน part ที่แล้วเราขึ้นอีกทางหนึ่งอะโอ้โหเดินอ้อมอย่างอะไรครับผมขึ้นทางนี้แม่งเร็วกว่าเยอะเลย เอ้ย มาไม่มีอะไรก็กลับครับผม เอ้ยลากรถเข็นมาเสียเปล่าเลยเฮ้ยไม่เสียเปล่าถือว่าเรามาฟาร์มของครับผมเออเรามาเก็บพวกอาหงอาหารเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยเมื่อคืนผ่านมาไม่เห็นฮะ โอ้โห อ่ะชะแวบ แล้วก็ อ่ะ ไปไปไปลงไปลงไป เดี๋ยวต้องไปเก็บพวกผลมงผลไม้ด้วยครับผมแล้วก็พังพร มีพังพรอยู่ตัวหนึ่งอยู่ด้านล่างครับผมเฮ้ยไม่ได้ฮะของกิน อ่านี่ไงล่ะนี่ไงล่ะโอ้โห มา เนี่ยแหละจับไปแดกกลางทะเลครับผมเฮ้ย อ่ะใส่กล่องไว้ใส่กล่องไว้ อ่ะเดี๋ยวก่อนใส่กล่องก่อนปั๊บ นี่เดี๋ยวค่อยเอาไปย่างที่บ้านนะครับผมมันจะได้แบบสดใหม่ อ่ะปาปาปาเดี๋ยวจะแวะไปเก็บส้มซะหน่อย อ่าในป่ายังมีผลไม้อีกมากมายให้เราเก็บนะฮะ อ่านี่ไปอัปเกรดธนูมาใหม่แล้วครับผม <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยต้นส้มครับผม อ่าเก็บเลยปึ๊บ ชแวบโอ้โหตั้งสามลูก ไม่อดตายบอกไว้เลยครับผมอยู่กลางทะเล อ่ะเราต้องสะสมอาหารนะครับผมก่อนออกเรือ ปึ๊บ นี่มาต้นนี้ด้วย มีอะไรก็เก็บไปให้หมดนั่นแหละ อ่าเดี๋ยวดูซินี่ได้หมาชิว่ามาสองตัวครับผมเดี๋ยวไปย่างที่บ้าน อ่าตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีครับผม ตรงนี้มันเคยมีอ่าน้ำแห่งชีวิตวางอยู่นะครับผมแต่ว่าผมมาฟาร์มไปแล้ว โอเค ตรงนี้ก็มีผลไม้อยู่เอ้ยนี่อย่าไปเก็บตรงนี้ด้วย อ่านี่ไงล่ะเก็บก่อนเฮ้ยต้นอะไรวะเนี่ยอ่าไม่รู้ครับผมอะไรกินได้ก็เก็บไปก่อนอ่ะปึ๊บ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 เหมือนลูกมะม่วงลูกน้อยแต่ไม่ใช่นะฮะ เฮ้ยตรงนี้มีนกอินทรีเอ้ยนี่ไข่นะครับผม อืมเดี๋ยวก่อน มันต้องเอาลูกไอ้เนี่ยไอ้ลูกคล้ายๆกับลูกขนุนนะครับผมเอาไปผสมกับไข่มันจะได้เป็นขนมนะฮะแต่ว่าผมจะไม่เก็บไปแล้วกัน เพราะว่าเราต้องเดินเรือไงเราต้องหาอะไรที่มันกินได้เลยอะฮะเอ้ยนี่เสื้อเก่าเราถอดทิ้งไว้เว้ยมันพังเอาไปซ่อมใหม่ได้นะเออปะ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 ตอนแรกมันหนักตัวไงผมเลยถอดทิ้งแม่งหมดเลย <laughs> อ่ะโอเคครับผมตอนนี้เรามีรถเข็นละไม่กลัวละ อ่าปึ๊บอันนี้แมงป่อง อันนี้เป็นอะไรวะเนี่ยเหมือนกับเป็นพวก เป็นเชื้อราเป็นอะไรบางอย่างหรือเปล่าวะเอออันนี้น้ำเน่านะครับผมกินไม่ได้นะ อ่ะไปกลับบ้านก่อนดีกว่าครับผมเฮ้ยได้ของกินมาเยอะอยู่นะ ก่อนออกเรือก็ของกินนะครับผมขนขึ้นเรือไปก่อนเลยนี่มะม่วงมะม่วงมะพงมะพร้าวอ่ะส้มส้ม อ่ะส่วนพังพอนี่อืมเดี๋ยวผมต้องเอาไปย่างก่อนนะครับผมเดี๋ยวมันเน่ากลางทางไม่ได้ไม่ได้ จุดไฟก่อน โชว์อ่ะแล้วก็ย่างเลยฮะนี่มาสองตัว ปึ๊บจัดไป อ่าเรียบร้อยครับผม ไหนดูซิมีเหล็กหรือเปล่าน้ำเต็มกระปุกนะฮะพร้อมเดินทางอันนี้ก็รีแพร์ให้เรียบร้อยเอาไว้จุดไฟนะฮะ อ่ะปึ๊บ เอาของใส่เรือไปเดี๋ยวผมจะออกเดินทางในวันพรุ่งนี้เช้านะครับผมไปสำรวจเกาะนะครับผมที่เมื่อ part ที่แล้วนะครับผมที่เราได้เบาะแสนะครับผมเห็นควันไฟไกลลิบๆนะฮะเฮ้ยมันต้องมีคนอยู่ที่นั่นอย่างแน่นอนอ่านี่คืออาวุธที่เราจะติดตัวไป โอเค ไหนดูซิมีอะไรที่จะต้องเคลียร์หรือเปล่าน้ำเห็นปะ ฝนตกเมื่อวานนะครับผมแต่ว่าไม่มีน้ำในกระปุกบ้าแท้ๆเลยดีนะที่ผมไปตักในบ่อกลางป่า <laughs> โอเค อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนอนหลับกันดีกว่าครับผมพรุ่งนี้เช้าค่อยออกเดินทาง อ่าตื่นมาแต่เช้าครับผมวันนี้พร้อมลุยอ่ะข้าวของแล้วก็เตรียมพร้อมเสร็จเรียบร้อยนะฮะไปกดตัว F นะครับผมปุ๊บ ไปแล้วนะเอ้ยอ่า ชวบ นี่ นี่โอ้โหนี่ก็ต้องเป็นฐานบัญชาการกลางอ่าวครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมเช็คกัน นี่มุมนี้มันไม่สวยอะเราขับตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ครับผม เออมุมกล้องมันจะอยู่ตรงหัวเรือฮะแหมไม่เท่เลยอ่ะเออ ถ้ามุมกล้องมันอยู่ท้ายเรือมันจะแบบเป็นอะไรที่ work มากเลยนะแล้วแบบมันจะได้เห็นแบบเหมือนกับเรากำลังแล่นเรืออยู่เลยประมาณนี้นะ นี่ เราจะไปที่อาเกาะลึกลับก่อนนะครับผม อ่าไปทางด้านซ้ายใช่ไหม ปึ๊บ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 โอ้โหเฮ้ยเวลาเราแล่นเรือที่สังเกตนะครับผม เห็นไหมฮะขวาล่างอ่ะ เลือดมันจะลดเรื่อยๆเลยนะครับผมมันมีค่าความเสียหายด้วยปาติโถ อะไรมันจะพังง่ายขนาดนั้น อ่าโอ้โหเวลาคลื่นซัดที่ซูมโอ้โหเต็มหน้า เฮ้ยเฮ้ยแต่ว่ายิ่งแล่นนะครับผมแล้วก็ได้ค่าประสบการณ์ในการเดินเรือด้วยนะ อุ้ย พังพังไว้เนี่ยเฮ้ยแต่ว่า เราอัปเกรดเรือมาแบบสุดเลยนะเว้ยตั้ง เก้าพัน เลยนะครับผมเลือดไม่ธรรมดานะ อ่าปึ๊บ อ่าเฮ้ยผมว่าสบายๆครับผมสบายๆยาวๆยาวๆยังไงก็อย่าอ่านี่เลเวลในการเดินเรือก็ผมเลเวลหนึ่งนะฮะ อ่าเฮ้ยฝั่งนู้นมันจะมีไอ้นี่เว้ยเรือล่มอยู่เดี๋ยวต้องไปสำรวจด้วยนะ นี่นี่นี่ โอเคโอ้โห ระวังหินโสโครกให้ดีนะครับผม เฮ้ยด้านขวานี่มีเกาะเล็กๆอยู่ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่าแป๊บแต่ว่า อ่ะเราต้องไปเกาะด้านหน้าก่อนนะครับผมเอ้าสัญญาณไฟมันไม่เห็นแล้วว่ะ อืม เห็นปะ เมื่อ part ที่เรายังมีสัญญาณควันอยู่เลยอ่ะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะ หรือว่า เฮ้ย มันจะไม่อยู่กันแล้ว อ่ะ เออปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห นี่เราอยู่กลางทะเลอันเวิ้งว้างกันนะเนี่ย อืมจดแผนที่ดีไหม ยังไม่จดดีกว่าเดี๋ยวผมว่าผมจะไปจดตรง เกาะตรงนั้นนะครับผมเพราะมันเป็นที่สูงนะจะได้มุมมองที่กว้างกว่านะครับผมเออเราจะได้แบบจดแผนที่ได้หลายสถานที่นะครับผมทีเดียวเลย อ่าปั๊บปั๊บไปไปไปโอ้โหดูเลยเรือมันจะพังก่อนไหมเนี่ย ตายเถอะแล้วผมก็ไม่ได้คราฟไอ้ที่ซ่อมเรือมาด้วยนะครับผมมันจะมีอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับในการซ่อมเรือด้วยนะ เฮ้ยแต่เรือตั้ง เก้าพัน นะครับผมผมว่ามันคงไม่พังง่ายๆหรอก ไอ้นี่ที่ลดไปยังไม่ถึงสองร้อยเลยเห็นปะ เออ โอเคครับผมตอนนี้เราเข้าเขตเกาะนี้แล้วนะ ไปไป ปึ๊บ อ้าวหูยกล่องลอยเต็มเลยครับผม เฮ้ยไหนดูดิ อ๋อมันคือกล่องพ็อปครับผมเอาเอาติดอะไรวะเนี่ย เอ้ยโดน damage ปะเนี่ยเมื่อกี้เนี้ย เหมือนกับว่า <laughs> มันชนหินหรือว่ายังไงเมื่อกี้นี้ครับผมเหมือนกับเรือมันจะหยุดไปพักหนึ่งฮะ เฮ้ยนี่อะไรขาวๆเนี่ยอ๋อเป็นฟองน้ำทะเลแค่ เมียนฟองน้ำทะเล อุ้ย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  แม่ผมโคตรชอบเลยตอนที่เรือมันโดนน้ำกระแทกอะครับโคมโคมเนี่ย อ่าหุยหน้าผาแม่งสูงอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราจะไปจอดตรงไหนครับผมเรื่องของเรื่องอ่า ตรงนี้มีไม้อยู่ท่อนหนึ่ง เฮ้ยนี่ข้างล่างนี่ผมว่ามันต้องมีเงื่อนงำอย่างแน่นอน หูยฟองน้ำทะเลสวยว่ะตรงเนี้ย นี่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 หูยน้ำใส น้ำใสมาก อ่านี่เลยนี่เลยใช่ไหมจอดได้ไหม อ่านี่แหละครับผม นี่เหมือนออกแบบมาเพื่อสิ่งนี้สินะเฮ้ยแล้วน้ำมันจะพัดเรือผมไปป่ะวันนี้ <laughs> อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะโอเคจอดก่อน ปึ๊บ อ่านี่เรียบร้อยครับผมไป ไหนดูซิอ่าอุปกรณ์ของเรา ไปสำรวจบนเกาะกันดูซิว่ามีอะไรบ้าง นี่ อันนี้เป็นไม้เราสามารถที่จะคัดได้นะฮะแต่ว่าอย่าไปคัดไปเลยครับผม อืมรู้จะคัดดิ โหไม้ท่อนเริ่มได้กิ่งไม้มาแค่สามอัน มาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยตรงนี้ก็มีท่อนไม้อยู่นะ อันนี้ก็อันนี้ก็คัดได้นะ เอาแล้วถ้าคัดแล้วใครมันข้ามไปได้วะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวกันนะ โหนี่ถ้าใครแบบตัดออกโอ้โหคือคือแบบโง่แดกเลยเนี่ย <laughs> อ่ะปึ๊บเตรียมมันนี่ก่อนเตรียมทอสกันเตรียมทอสก่อน อ่าปึ๊บ ไหนดูซิ มีแมงป่องเปล่าไม่มีนะ ต้องค่อยๆเดินนะครับผมเพราะว่ามันไม่ใช่สถานที่ที่เราคุ้นเคย อันนี้เป็นพุ่มไม้เฮ้ยฝาได้ฝาได้ไม่เสียเลือด อ๋ออ๋อตรงนี้เราสามารถที่จะเอาเรือมาจอดได้นี่หว่าเออทำไมเราไม่เจอตรงนี้วะ อันนี้เป็นกล่องเปล่านะครับผมไม่มีอะไรไอเศษไม้พวกนี้เราสามารถที่จะคัดได้หมดเลยนะ นี่ปึ๊บ อันนี้ก็เป็นกล่องเปล่าครับผม เรือนี่ อ่าคัดเลย เฮ้ย เอาเฮ้ย frame rate ตกอ๋อไม่ใช่ครับผม เฮ้ยมัน auto save ไอ้บ้าเอ้ยไอ้เราก็นึกว่า frame rate ตก อ่าปึ๊บ อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้กล่อง อันนี้ก็เป็นถังไม้ เฮ้ยเนี่ยมีคนมานอนพักอยู่ที่นี่นะฮะแล้วก็เอ้ยกัปตันใช่กัปตันไหมเนี่ย ไม่น่าจะใช่ครับผมกัปตันเราเป็นผู้ชายที่แข็งแกร่ง เฮ้ยอันนี้เป็นบันทึกจากเรือซันตามารีนนะครับผม อ่ะเอาไว้ก่อนตรงนี้อันนี้เป็นคู่มือในการปรุงยา อ่ะกดอ่านไปเลยนะครับผมใช้เวลาประมาณสิบชั่วโมงในการอ่านแค่โคตรนานเลย ปึ๊บนี่ยาวๆเลยครับผม ทีนี้เราก็ปลดล็อกความรู้ใหม่นะฮะ ไอ้กล่องพวกนี้ไม่สามารถที่จะเก็บได้นะครับผมเฮ้ยผมว่าผมต้อง ต้องใช้ทอสว่ะ อ่ะปึ๊บ หรือไม่ก็ต้องไหนขึ้นไปดูข้างบนดิ ฝนแม่งก็ตกอีกให้ตายเถอะ อ่ะไปไปถ้าเราจุดทอสตอนนี้ปุ๊บมันจะจุดติดปะวะฝนตกแบบนี้ อ่ะปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย ไหนดูซิทอสอยู่ไหนอ่ะทอสอยู่เลขสามนะครับผม ลองจุดดูซิ โชว์ เฮ้ยไม่ติดว่ะอีกทีเด้ อ่ะติดอยู่เออจะได้มองเห็นชัดๆนะฮะ นี่ออกผจญภัย เฮ้ยกิ่งไม้พวกนี้เก็บได้นะ เฮ้ยแล้ว part ที่แล้วใครมาก่อกองไฟเอาไว้ครับผมเฮ้ยมันต้องมีเบาะแส อ่าเดี๋ยวก่อนปึ๊บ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 เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ เฮ้ยแผ่นศิลาครับผมไอแผ่นพวกนี้ต้องรวบรวมเอาไว้นะครับผมเพราะว่ามันจะปรากฏแผนที่ใหม่ขึ้นมานะฮะเป็นดินแดนแห่งใหม่ให้เราได้เดินทางไปนะครับผมคือเกมนี้มันไม่ได้ว่ามีแค่เกาะเดียวนะครับผมไม่ใช่เกาะที่เราอยู่นี่มีแค่แห่งเดียวนะฮะมันมีอีกหลายเกาะให้เราสำรวจนะครับผม แล้วก็แต่ละเกาะก็จะมีสัตว์ที่ดุร้ายที่แตกต่างกันไปนะครับผมโอเค บอกว่าเลยว่าเกมนี้โคตรจะประจนภัยครับผมตอนแรกๆผมก็โคตรน่าเบื่อนะเออเกือบจะเลิกเล่นแล้วล่ะ แต่เล่นไปเล่นมาเฮ้ยมันก็หนุกดีเหมือนกันนะก็คล้ายกับว่าได้ออกสำรวจโลกครับผมแล้วก็ไขปริศนานะ เออปึ๊บ เออแต่ว่าตอนนี้เราต้องหา คนที่จุดกองไฟก่อนนะครับผมอ่ะดื่มน้ำก่อนแล้วก็กินไอ้นี่ครับผม อ่ะแชวบพังพรย่าง อ่ะดื่มน้ำดื่มน้ำ โอเค นี่เรามาถึงบนยอดเขาแล้ว นี่ครับผมตรงนี้ ใช่ไหม น่าจะแถวนี้แล้วมั้งที่ที่เราเห็นกองไฟครับผมเห็นควันไฟอ่ะ เอ้า ตายกลายเป็นกระดูกไปแล้วครับผม เฮ้ยแล้วก็มีนกอินทรีอยู่สามตัว อะไรเนี่ย เฮ้ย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 โอ๊ยชิบหายเดี๋ยวก็มึงเอาเหรอ เดี๋ยวก่อน มาดิ จิ้ม โอ้โหเฮ้ยจิ้มไม่ตายเลยฮะต้องพุ่งเหลาพุ่งเหลาอย่างเดียว อ่ะมาเดมาเดมาเด เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วพุ่ง เหลาเต็มหน้าไปเลยแค่นี่ไงจังหวะโคตรเฟี้ยวเลย อ่าไม้ยังไม่ทันตกถึงพื้นเลยครับผมปุ๊บจับจับมาเลยแค่จับมาพุ่งต่อไหนไหนไหน เหลือสองตัวเหลือสองตัว มาเด้มาเด้ โจจับไม้ปุ๊บแล้วก็พุ่งต่อโอ้โหโคตรเฟี้ยวโอ้โห โคตรเหนือชั้นนะฮะ อ่า ใช่ตรงนี้ปะวะ ที่เราเห็นกองไฟครับผมเฮ้ยไอ้นี่ไข่ ยังไม่เก็บแล้วกันโอเคครับผม เฮ้ย เฮ้ยมีท้องเรื่องด้วยครับ ผม
This is the cannoneer from the crashed Santa Maria.
ชายผู้นี้นะครับผมเป็นทหารปืนใหญ่นะครับผมของ เรือเซนต้ามารีนะครับผมเขาได้มาติด
Left without a boat on this rock,
เกาะอยู่ที่นี่นะ
he was dying of hunger.
ครับผมแล้วก็เขากำลังจะหิวโหยนะฮะเรียกได้ว่า <laughs> กำลังจะหิวตาย
Up on top, he found a nest and tried to grab some eggs,
เฮ้ย ในระหว่างที่ เขากำลังขโมยไข่อยู่นั้นนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่า
but the cannoneer underestimated the danger of these birds,
จะโดนการ โจมตีนะครับผมจากนกฮาปี้อ้าวไม่ใช่นกอินทรีเหรอนกไอ้ฮาปี้นี่มันเหมือนไอ้พวกสัตว์ในตำนานกรีกเลยวะใช่ไหม
the harpies. And the harpies
แล้วเขาก็โดนนะครับผมนกฮาปี้นะครับผมปี้จนตายโอ้ยไม่ใช่โดนจิกจน
pecked him to death.
ตายนะครับผมหวังว่าจะมีผู้รอด
Maybe somebody else survived on Santa Maria.
ชีวิตที่เหลือนะครับผมจากเรือซันต้ามารีนะครับผมเราจะต้องไป
I should go to the crash site.
สำรวจที่นั่นนะฮะเฮ้ยให้ตายเถอะมาขโมยไข่นกกับผมแล้วก็โดนนกฮาปี้นะครับผมรุมจิกจนตายฮะ เฮ้ยไม่น่าเลย เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อเป็นไม้ที่ใช้สำหรับในการซ่อมเรือโอ้โหพอดีเลยครับผมเราไม่ได้คราฟมา เฮ้ย ดูเลยครับผมเพราะความหิวโหยแท้ๆ ผมว่านะครับผมตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่เขาก่อกองไฟหรือเปล่า เกาะนั้นก็น่าจะเป็นเกาะบ้านเรานะครับผมเพราะว่ามีหินเขย่งอยู่นะฮะเออเดี๋ยวกันนะผมจำได้ว่าผมเห็นเสากระโดงครับผมของเรือซันต้ามาเรียอยู่นะ อ่าปั๊บ ตรงนี้สามารถที่จะขึ้นได้หรือเปล่า ไม่น่าจะขึ้นได้แล้วนะโอเคเดี๋ยวผมจะก่อกองไฟไว้ที่นี่สักคืนนึงแล้วกันแล้วก็พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราจะมาทำแผนที่กันนะฮะ อ่านี่ก่อกองไฟไว้ตรงนี้ดีกว่าปั๊บครับกองไฟไปเลย นี่แหละครับผม เฮ้ยเล่นไปเล่นมาก็เพลินดีเหมือนกันนะใน part แรกๆก็ผมก็รู้สึกเบื่อๆนะครับผมกับระบบเกมนะฮะแต่ว่าพอเราเข้าใจมันนะก็ผมจับหลักได้ก็เออมันก็เพลินดีครับผมเฮ้ยชักเริ่มถลำลึกเข้าไปการประจนภัยแล้วสินะอ่าเฮ้ยต้องไปหาไม้ก่อนไม้ไม่พอครับผมกับการจุดไฟ เฮ้ย ไหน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  เฮ้ยกิ่งนี้เลยกิ่งนี้เลยอ่าคัดตรงนี้มาก่อนคัดตรงนี้มาก่อนขอยืมก่อนนะ ปึ๊บ นี่แต่สีอย่างเดียวครับผมคือทรัพยากรในเกมนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะผมไม่มีจำกัดนะครับผมคือมันต้องใช้แบบ ไอ้นี่จริงๆอ่ะ <laughs> เป๊ะจริงๆอะครับผมโอเคทำการจุดไฟก่อนเลยปึ๊บแล้วก็เดี๋ยวผมจะ craft ถ่านนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาทำแผนที่กัน อ่านอนเรียบร้อยครับผมตื่นมาแต่เช้ามาเขียนแผนที่กัน มา เราจะมายืนอยู่บนจุดสูงสุดเนี่ยแหละครับผมแล้วก็วาดแผนที่ อ่าปึ๊บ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  อ่าตรงนี้แล้วกันนะ แล้วก็ ตรงนี้ไม่มีอะไรบอกเลยนะฮะชวบ นี่โอ้โหเห็นหมดเลยครับผมรอบๆมีปลาฉลงปลาฉลามปลาโลมา นกอินทรีตายไปแล้วครับผมเอ้ย อ๋ออันนี้คือจุดที่เราไปเก็บหนังสือเว้ยเออ นี่มีปลาฉลามฮะอันนี้ปลาอะไรอ่ะ โดราโดคือตัวอะไรวะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ เออนี่ก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับผม อืมขึ้นได้ปะเนี่ยไม่น่าจะขึ้นได้แล้วมั้ง ก็คือจากอ่า part ที่แล้วนะครับผมที่เราส่องกล้องมาแล้วแล้วเห็นแบบเป็นควันไฟนะครับผมจนมาถึง part นี้ผ่านไปหลายวันเหมือนกันนะครับผมกว่าผมจะเตรียมตัวแล้วได้ออกเรือมาครับผม มันก็สมเหตุสมผลนะครับผมที่ เรามาไม่ทันครับผม <laughs> เออไอพวกนี้กลายเป็นโครงกระดูกไปก่อนแล้วนะอ้าวอ้าวค้างอ๋อไม่ใช่ครับผม auto save ให้ตายเถอะ อ่า อันนี้ไฟนี่ผมปิดก็ได้มั้งเออมันเปลืองครับผมเฮ้ยแต่ว่า torch อันนี้ใช้ทนมากเลยนะ torch อันนี้ผมไม่ได้ craft เองนะครับผมมันเก็บได้เว้ยเออเก็บได้จากตามสถานที่สำคัญนะ นี่ไปลุยกันเลย อ่าเดี๋ยวผมจะลองไปสำรวจตรงเสากระโดงเรือนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมว่ามันคือเรือซันต้ามาเรียหรือเปล่านะครับผมโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเพราะว่าผมเห็นจากตอนที่ผมอยู่บนเกาะใหญ่นะครับผมมันเป็นเสากระโดงเรือแบบโผล่มาแบบโดดๆอ่ะน่าจะใช่นะอันนี้เป็นไม้ซ่อมเรือนะครับผมเอาเก็บใส่หีบไปก่อนเลยโอเคปึ๊บ นี่ อ่าตรงนี้เป็นแนวปะการังนะฮะ อืมมันไม่น่าจะอยู่แถวนี้นะผมว่า ไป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 นู่นตรงด้านนู้นนะครับผมผมจะเห็นเป็นเสากระโดงเรืออยู่ตอนที่ผมอยู่บนแผ่นดินใหญ่นะฮะ เราจะไปสำรวจกัน ไม่รู้มันคือเรืออะไรนะครับผมปึ๊บแต่ว่าเราต้องตามหาหลักๆก็คือเรือซันต้ามาเรียนะครับผม อ่ะปึ๊บ นี่นี่นี่โอ้โหหินหินหิน โอ้ยโดนไหมนั่นไม่โดนไม่โดนอ่า การล่องเรือเลเวลสองครับผม นี่ เฮ้ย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  อะไรทำไมฟ้าครึ้มๆไม่เอานะไม่เอานะ อันนี้เป็นเกาะเปล่า อันนี้ไม่ใช่ครับผมเป็นเกาะเล็กๆฮะโขดหินเล็กฮะ เฮ้ยตรงนี้มีเกาะน้อยๆอยู่อันนึงแวะก่อนแวะก่อน นี่เกาะน้อยอยู่นะฮะ เดี๋ยวดูซิว่ามีอะไร อ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงไปตรงไป นี่มีเกาะน้อยๆอยู่ อ่าจอดจอดแบบค่อยๆนะครับผมอย่าเอาเรือไปเกยนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวเรือเกิดความเสียหายนะฮะ เฮ้ยมีปูให้กินด้วยว่ะ ตรงนี้ อ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บสำรวจก่อนสำรวจก่อน มีอะไรหรือเปล่า ปึ๊บ เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ เป็นแผ่นบันทึกอะไรบางอย่างนะครับผม น่าจะ unlock ในการ craft ของใหม่นะ อ่า ไหนดูซิ จดก่อน จดก่อน ปึ๊บ นี่ เกาะนี้ไม่มีอะไรครับผม มีแต่มะพร้าวกับปูครับผม <laughs> โอเค อ่ะ เฮ้ย ไอ้นี่ก็น่าจะเป็นคนมาเกยตื้นนะฮะ อืม มะพร้าวเหรอ เฮ้ย มะพร้าวก็ยังดีนะเฟ้ย เอาไว้กินระหว่างทาง ตอนนี้กำลังหิวน้ำอยู่ อ่า ปึ๊บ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  ไหนหามะพร้าวเดี๋ยวนี่ไงมะพร้าวเจอแล้ว นี่ เอามะพร้าวกันเลย ปั๊บ มา นี่ ปั๊บ โอเค แล้วก็ปอกเปลือกกินเลยครับผม ไม่ต้องรอ อ่ากำลังหิวน้ำพอดีเลย ปั๊บ แล้วก็ กินเลย อ่า เป็นไงล่ะครับ รอด ไป เดินทางต่อไป นี่ ปึ๊บ แล้วก็เอาของที่เหลือนะฮะ ใส่กล่องไว้ เฮ้ย แต่ว่าอาหารเราเพียบอะ <laughs> เราเตรียมพร้อมมาเยอะมากเลยนะ อ่ะ มีมะม่วงมะม่วง มีทรง มีส้ม เอาไปสิ อ่า เดี๋ยวกันนะ ต้องกด F กด F จึ๊บ แล้วก็ถอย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  โอเค เฮ้ย เกมเขาก็ทำใช้ได้อยู่นะ เออ แต่ระบบมันจะแปลกประหลาดนิดนึงอ่ะ มันจะไม่เหมือนกับเกมที่เราเคยเล่นไง ที่มันต้องเอาขวานไปฟันต้นไม้แบบโป๊ะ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  ฟันเท่าไหร่ก็ได้ <laughs> มันจะมีการ cooldown ของทรัพยากรนะครับผมเกมเนี้ย ไปแล้วไปแล้ว อ่า ปึ๊บ ไหนวะ เสากระโดงเรือ ตรงนี้ผมว่าไม่น่าจะใช่นะ น่าจะเป็นตรงโน้นครับผม น่าจะอยู่ฝั่งโน้นของเกาะ นี่ไง นี่ไง เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมครับผม มันมีเสากระโดงเรือแบบโผล่ขึ้นมาจากเหนือน้ำอ่ะ เนี่ย ตรงนี้ผมสงสัยมากครับผม ปั๊บปั๊บ โอ้โห นี่ แม่เกาะบ้านเราก็ใหญ่เหมือนกันนะ คือเกาะบ้านเรามันจะเป็นแบบเกาะใหญ่นะครับผมที่อยู่จุดศูนย์กลางของแผนที่หลักครับผมเรียกได้ว่ามันจะมีอีกหลายๆเกาะนะครับผมที่อยู่ล้อมรอบเกาะบ้านเรานะ เพราะฉะนั้นเราจะอาศัยอยู่ที่นี่ มันจะได้เดินทางสะดวกสะดวก อ่า เฮ้ย เสากระโดงเรือ ไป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  นี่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 เอาฝนตกอีก แหม่ถ้าบนเรือเรามีที่กรองน้ำนี่คงจะดีนะผมว่านะ เออ อ่ะ นี่นี่ตรงนี้เลยฮะ สงสัยมานาน ตั้งแต่อยู่บนฝั่งแล้ว ตั้งแต่ part แรกเลยดีกว่าผมว่า ปึ๊บ มาถึงแล้ว ไหนดูสิหุ้ยมีปลาฉลามด้วยเค เฮ้ยเป็นเรือครับผมเป็นซากเรือ ผมว่าเราต้องมีการดำน้ำระหว่างงานนี้ นี่ไง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนปึ๊บ เห็นไหมป้าเป็นซากเรืออยู่ด้านใต้ แล้วก็มีแมงกะพรุนสีม่วง มีปลาฉลามอยู่หนึ่งตัว <laughs> โอ้ยอย่าบอกนะว่าเราต้องดำน้ำลงไปเนี่ย แล้วเราจะกั้นหายใจได้นานเหรอวะ มันต้องมีอุปกรณ์ดำน้ำหรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ สมัยนั้นมีอุปกรณ์ดำน้ำด้วยเหรอวะ เฮ้ย อ่าเดี๋ยวก่อนปุ๊บผมต้องเตรียมพร้อมอ่ะมันต้องถือของแรงครับผมอย่างน้อยต้องเป็นหอกอ่า obsidian นะฮะบอกไว้เลย อ่าก่อนอื่นกดนอนหลับก่อน อ่าปึ๊บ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 เพิ่ม stamina อ่าปึ๊บเพราะว่าผมไม่อยากจะทำอะไรตอนคืนนะฮะอ่ามันต้องสว่างแบบนี้สิ เยี่ยมไปเลย อ่า กินคงกินข้าวให้เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราจะลงไปสำรวจใต้น้ำกันนะครับผม นี่อ่ะกินให้เสร็จกินให้เสร็จเรียบร้อยมา พร้อมแล้วครับผมอ่าจดแผนที่ก่อนเอ้ยมันอยู่ในแผนที่เดียวกับเกาะบ้านใหญ่เราเว้ย มันจดไม่ได้ครับผม อ่ามาทุกคนพร้อมแล้วหรือยังแต่ว่าวันนี้ผมยังไม่พร้อมเพราะฉะนั้นโปรดติดตามกันตอนต่อไปนะครับผม ถ้า <laughs> ถูกใจชอบใจในเกมนี้ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยละกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายตัดจบแบบละครไทย